สวัสดีเด็กๆป.4 ทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ที่แบบฝึกหัดหน้า140นะเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับนะครับไปดูที่แบบฝึกหัดเลยนะครับ ข้อ2ใหญ่นะครับข้อ2ใหญ่นะ เขียนเศษส่วน ขออภัยนะครับอ่านผิดนะเขียนจำนวนนับที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดนะครับอันนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับข้อนี้ไม่ยากเลยนะ เราสังเกตตัวส่วนนะครับสังเกตตัวส่วนนะ ตัวส่วนนะครับสังเกตก่อนตรงนี้นะครับ ส่วนข้อนี้ส่วนคือ10นะครับ เรานำมาหารเลยนะครับหารเลยนะครับ นำจำนวนข้างล่างเนี่ยมาหารด้านบนนะครับอย่างเช่นในข้อนี้นะ ข้อนี้นะครับ ข้อนี้ก่อนเลย นะครับ10ส่วน10นะครับ10ส่วน10นะครับ หารกันแล้วเหลือ1นะครับอันนี้ตอบ1ได้เลยนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับข้อที่2นะ ต่อไปข้อที่2นะครับ5 15ส่วน5นะครับเราก็เอาตัวด้านล่างเนี่ยนะครับตัวด้านล่างนี้นะครับ5 หารอะไรได้15นะครับ5หารกับอะไรได้15นะครับตัดเลยข้อนี้ตัดเลยไม่ยากนะครับ5 1เป็น5นะครับ5 3 15นะครับ3ส่วน1นะครับ3ส่วน1นะข้อนี้เราเอาด้านบนมาตอบได้เลยนะครับด้านบนมาตอบได้เลยนะครับ3ส่วน1นะครับไม่มีอะไรหารได้อีกแล้วนะครับ3ส่วน1ก็คือ นะครับข้อนี้ตอบไปเลย3นะครับ ไม่ยากนะไม่ยากเลยนะครับง่ายๆนะครับ จำนวนเยอะแต่ก็ไม่ยากนะครับต่อไป นะครับต่อไปข้อ3นะครับ เอา3หารนะครับ3หาร3ตัดก่อน3 1ได้3นะครับ3อะไรได้84นะครับ3 28ได้84นะครับ แสดงว่าข้อนี้ตอบ28นะครับ28ไม่ยากเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปข้อต่อไปนะ28ส่วน7นะครับ28ส่วน7แล้วก็7หารเลยนะครับ7ตัวด้านล่างนี้นะครับหารเลย7นะครับ7 1ได้7นะครับ7อะไรที่28นะครับ7 4 28 7 4 28แสดงว่าข้อนี้นะครับข้อนี้ตอบ4นะครับเราตัวเลขที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ มาตอบได้เลยนะครับต่อไปข้อต่อไปนะครับ ต่อไปข้อ5นะข้อ5นะครับ4นะครับ4นะ4 1ได้4นะครับ4อะไรได้36 4 9 36นะครับข้อนี้ตอบได้เลยนะข้อนี้ก็เลยตอบ9นะครับข้อนี้ตอบ9นะครับ ต่อไปนะครับขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนอนุญาตลบที่ทดก่อนนะครับที่ทดไว้นะครับที่ทดไว้ขอลบแล้วกันนะ นะครับที่ทดไว้โอเคนะครับต่อไป ข้อ6นะครับ6นะครับทดก่อนปึ๊บ6 1เป็น6นะครับ6อะไร30 6อะไรได้30 6 5 30นะครับได้5ส่วน1นะครับตอบได้เลยข้อนี้ตอบ5นะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับง่ายๆนะ ต่อไปนะครับต่อไป8ส่วน40นะครับข้อ7แล้วนะ8ส่วน40นะครับ8นะครับหาตัวล่างก่อน8 1ได้8นะครับ8อะไรได้40 8 5 40นะครับแล้วก็ตอบได้เลยข้อนี้นะครับตอบ5อันนี้ตอบ5นะครับ ลบก่อน ลบนิดหนึ่งนะครับต่อไป9ส่วน63นะครับ9อะไรได้9 1นะครับ9 1ได้9 9อะไรได้63ครับ9 7 63แสดงว่าข้อนี้ตอบ7นะครับเราจำนวนมา ที่อยู่ด้านบนมาตอบเลยนะครับตัวเศษมาตอบเลยนะครับต่อไปข้อที่9ที่9นะ9นะครับ9 12 1เขียนไว้ก่อน12 1เป็น12นะครับ12 2ได้24นะครับ แสดงว่าข้อนี้ตอบ2นะครับไม่ยากเหมือนเดิมง่ายๆนะครับ ต่อไป ข้อ10นะครับข้อ10ข้อ10นะครับ10 1ได้10เขียนเลย10 1ได้10 10อะไรได้110ครับ10 11ได้110แสดงว่าข้อนี้ตอบ11นะครับข้อนี้ตอบ11อันนี้ตอบ11นะครับ ง่ายๆต่อไปนะครับ จะเสร็จแล้วนะจะเสร็จแล้วในข้อ2ใหญ่นะครับ ต่อไป นะครับ11คิดเลย11 11 1ได้11นะครับ11 6เป็น66นะครับ แสดงว่าข้อนี้ตอบ6นะครับเราก็ตอบได้เลยนะตอบ6นะครับ ต่อไปข้อที่3ไปข้อที่12นะครับข้อสุดท้าย24นะครับคิดก่อน24 1ได้24 24อะไรได้72 24 2นะครับ24ผิดนะครับไม่ใช่2นะ24 3นะครับ24 3ได้72ฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ3นะครับเรียบร้อยนะในข้อ2ใหญ่ นะครับเสร็จแล้วนะไม่ยากนะครับง่ายๆนะ ต่อไปนะครับ ข้อ3ใหญ่ มาดูที่ข้อ3ใหญ่มากนะครับ ข้อ3ใหญ่ บอกว่าหาค่าของตัวไม่ทราบค่านะครับให้หาค่าของตัวไม่ทราบค่า อันนี้เป็นเรื่องของเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับนะครับเราสังเกตง่ายๆเลยตอนนี้ไม่ยากนะครับ กำหนดโจทย์กำหนดมาให้3นะครับ3 3นะ ให้เราสังเกตที่ตัวส่วนนะครับส่วน2ใช่ไหม2นะครับ2ข้างล่างนะ3เท่าก็คือ2เนี่ยนะครับเอาตัวเลขนี้นะครับคูณกับตรงนี้ได้เลยนะครับคูณกับตรงนี้ได้เลย2คูณ3ได้เท่าไหร่ นะครับ2คูณ3ได้เท่าไหร่2คูณ3ได้6นะครับเพราะฉะนั้นแล้วกอไก่ก็จะตอบ6นะครับต่อไป นะครับ3นะครับ ต่อไป3เนี่ยนะครับ3คิดเป็นเท่าไหร่ คิดเป็นเท่าไหร่ของ ขอไข่ส่วน4นะครับแล้วก็เอานี้เลยคูณได้เลย4คูณกับ3ได้เลย4 3 12เพราะฉะนั้นขอไข่ตอบ12นะครับ นี้ก็ไม่ยาก นะ ต่อไปนะครับต่อไป จำนวนนับนะครับจำนวนนับ นะ ข้อนี้เขาบอกว่าเศษส่วนนะครับ เศษส่วนอะไรที่เท่ากับ4นะเศษส่วนอะไรที่เท่ากับ4นะครับเหมือนเดิมนะครับ เราดูจากตัวข้างล่างนะครับ คูณกับ4เลยนะครับคูณกับ4เลยนะครับ5นะครับ5คูณ4 20เพราะฉะนั้น A ก็เลยตอบ20นะครับ A ตอบ20นะครับ ต่อไปนะครับ B เท่ากับเท่าไหร่ B ก็คือนะครับเราสามารถเอา6คูณได้เลยนะครับ6คูณกับ4ได้เลยนะครับ6 4ได้24ตอบได้เลยนะข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ24ตอบ24ได้เลย นะครับ นะครับต่อไปนะ ต่อไปนะครับ ข้อ3นะครับ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็เอา6คูณ5ได้เลยนะครับ6คูณกับ5ตรงนี้ได้เลยนะครับ6คูณกับ5 6 5นะครับ30นะครับ ต่อไปด้านล่างนะครับ8นะครับ8 6ได้48แล้วก็ตอบได้เลย48นะครับ8 6 48นะ เดี๋ยวเรามาลองทวนกันดูนิดนึงนะครับ ทำไม30ส่วน5ตรงนี้นะครับทำไม30ส่วน5ถึงเป็น6นะครับ และทำไม48ส่วน8ถึงเป็น6นะครับเรามาทบทวนกันนิดนึงถ้าสมมุติเราลองเติมนะ เราลองเติมตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น30ถ้าเราเติม30นะขอคำตอบเราคือ30ตรงนี้เป็น48นะครับ เราดูตรงนี้ครับดูตรงนี้นะครับ นะครับ5นะครับ จะเป็นเท่าไหร่ครับจะเป็น6เท่าของ30นะครับเป็น6เท่าของ30นะครับมันก็เลยกลายเป็น จำนวนนับนะครับก็คือ6นั่นเองนะครับ หรืออีกตัวหนึ่งนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ8นะครับ เป็น6เท่าของ48นะครับ จำนวนนับก็เลยได้เป็น6นะครับอันนี้ไม่ยาก นะครับต่อไป ข้อ7นะครับ ข้อ7 m เป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็เอา7คูณกับ10ได้เลยนะครับ เอา10เรานี่ก็ได้เอา10นี่นะครับ10คูณกับ7ก็ได้10คูณกับ7นะครับแล้วก็12เนี่ยคูณกับ7ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจำนวนนับนะครับ ที่เราต้องการหาคำตอบนะอันนี้นะครับ7คูณ10ได้70เพราะฉะนั้น m ก็คือ70นะครับ12คูณ7นะครับ12คูณ7ได้84เพราะฉะนั้น จำนวนนับนะครับที่เป็น7ในข้อนี้ก็คือ84นะครับเรียบร้อยนะครับไม่ยากเลยนะไม่ยากเหมือนเดิมสำหรับข้อ3นะครับ ต่อไปข้อ4ข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายแล้วนะ ให้เราเขียนเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับที่กำหนด นะครับ3โจทย์กำหนดให้เป็น3เนี่ยเราจะเขียนเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับได้ยังไงนะครับ อย่างเช่น เป็น3ได้ไหมนะครับเป็น3ได้ไหม3ด้านล่างนะครับ3ด้านล่าง3เท่า ของ3คือเท่าไหร่3เท่าของ3คือ9นะครับก็ตอบได้แล้ว9ส่วน13 9ส่วน3นะครับ ต่อไปเอาอีกหนึ่งจำนวนอีกหนึ่งจำนวนนะครับ เอาตัวเลขไหนดีเอา5ได้ไหม5นะครับ5 3เท่าของ5ก็คือ15นะครับ อันนี้เองแค่นี้เองนะครับง่ายๆนะ ต่อไปนะครับข้อที่2นะครับข้อที่2นะ8นะครับ จำนวนนับที่เท่ากับ8เราจะเอาจำนวนไหนดีเอาเลข4แล้วกันตัวอย่างเป็นเลข4แล้วควรเขียนส่วน4ไว้ก่อน ส่วน4นะครับ4นะครับ8เท่าของ4คือเท่าไหร่8เท่าของ4ก็คือ32นะครับแล้วก็ตอบได้เหมือนกันข้อนี้32ส่วน4นะครับ ต่อไป เอาจำนวนไหนดีเอา8ก็แล้วกันนะครับ8นะครับ8เท่าของ8ก็คือ64นะครับตอบได้แล้วอันนี้ง่ายๆนะครับไม่ยากเหมือนเดิม ต่อไปข้อ3นะครับ9 9นะครับเอาเลขอะไรดี เอา9ได้ไหมเอา9 9นะครับ9เท่าของ9ก็คือ9 9 81นะครับ9เท่าของ9คือ81เราก็ตอบได้เลยนะครับง่ายๆนะ ต่อไปนะครับ เอาอะไรได้อีก หนึ่งจำนวนเอา11ได้ไหม11นะครับ9เท่าของ11ก็คือ99นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ เอาไป10นะครับ10 10เอาจำนวนไหนดีเอา5ได้ไหมเอา5ได้ไหมนะครับ เอา5ได้ไหม5นะครับ10เท่าของ5ก็คือ50นะครับตอบได้แล้วนะครับหรือจะเอา10ได้ไหมเอา10นะครับ10เท่าของ10ก็คือ100นะครับตอบได้แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับอีก2ข้อสุดท้ายนะ12นะครับ12เอาจำนวนไหนดีเอา6ได้ไหม6นะครับเอา6 12เท่าของ6คือเท่าไหร่12เท่าของ6ก็คือ72นะครับตอบได้แล้ว ต่อไปนะครับ4นะครับ12เท่าของ4ก็คือ48นะครับเราก็สามารถตอบได้เลย48นะครับต่อไปข้อสุดท้ายจะเสร็จแล้วนะครับจะเสร็จแล้วนะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ7นะ7 7เราเอา7ได้ไหมเอา7เลยก็ได้อ่ะ7นะครับ7นะครับ7เท่าของ7ก็คือ49นะครับ เรียบร้อยนะครับ1ข้ออีก1จำนวน เอาเลขอะไรดีเอาเลข8นะครับเลข8ได้ไหม8นะครับ7เท่าของ8ก็คือเท่าไหร่7เท่าของ8ก็คือ56นะครับอันนี้วิธีคิดง่ายๆนะครับคิดไม่ยากเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ แบบฝึกหัดในหน้า140นะครับ ฝากเด็กๆทบทวนเหมือนเดิมนะครับทบทวนหนังสือนะครับแล้วก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากเด็กๆกดไลค์ นะครับกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะดูคลิปแบบฝึกหัดนะครับในคลิปหน้าต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ